เสร็จสรรพเราว่ากันต่อเมื่อวานนี้ ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจหลังอภิปรายไปสองวันวันจันทร์กับวันอังคาร
ค่ะ
เมื่อวานนี้ลงมติ ผลการลงมติไม่เหนือความคาดหมายยังไงก็ผ่านหมายถึงน้ำตรีแพทองธารจะรับความไว้วางใจอย่างแน่นอน เขาลุ้นกันเฉพาะจะมีงูเห่าสักกี่ตัวไอ้กี่คน
ค่ะ
หรือใครที่ไหนพรรคไหนจะเกิดงูเห่า ผลการลงมติเมื่อวาน ปรากฏว่าไว้วางใจ
สามร้อยสิบเก้า เสียงค่ะ
นี่
ไม่ไว้วางใจ หนึ่งร้อยหกสิบสอง งดออกเสียง เจ็ด นะคะ
เราไม่ต้องพูดมากผลไปไปตามความคาดหมายเลยแหละท่านผู้ชม โดยที่ถ้าดูลึกลงไป ในส่วนของคะแนนโหวตเป็นยังไง เราก็จะเห็นเลยนะครับท่านผู้ชมว่า อาไปดูผังของการเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลสักหน่อยเอาขึ้นมาดูซิ ผังนี่ จะเห็นอย่างนี้ฮะท่านผู้ชม รัฐบาลเนี่ยมีสามสองหนึ่ง ฝ่ายค้านเนี่ยมีหนึ่งหกสอง เอาไม่ใช่อันนี้คือผลการลงมติแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
ผลการลงมติแล้วจริงๆผมยังไม่แน่ใจว่าเสรีรวมไทยเป็นฝ่ายค้านไหม
อืม
เพราะเดิมตอนตั้งรัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาล
ค่ะ
แต่ปัจจุบันน่าจะเป็นฝ่ายค้านแล้วไหม ไม่แน่ใจนะ เอาเป็นว่าผลการลงมติปรากฏออกมาถ้าเราเจาะลึกลงไป เอาเป็นว่างดออกเสียงก่อนง่ายๆเลย เจ็ดคน ก็คือประธานทั้งสาม
ค่ะ
ประธานของพรรคประชาชาติคุณวันนอร์ประธานของพรรคภูมิใจไทยคุณภราดร
แล้วก็คุณพิเชษฐ์
ประธานของพรรคเพื่อไทยคุณพิเชษฐ์
ค่ะ
อีกสี่คนก็พี่มีมติมาก่อนหน้าขอใช้เอกสิทธิ์พรรคประชาธิปัตย์
ของพรรคประชาธิปัตย์นะคะสี่ท่านบวกกันสามบวกสี่ก็คือเป็นเจ็ดที่งดออกเสียงนะคะ
อันนี้ไม่มีปัญหาแค่นี้เลยที่งดออกเสียง ขณะที่ในส่วนของรายละเอียดของงูเห่าอันนี้น่าสนใจแล้ว ปรากฏว่ายังไงท่านผู้ชม งูเห่า รัฐบาลได้เพิ่มมาเจ็ดเสียง จากไทยสร้างไทยห้าเสียง พรรคนี้มีสสหก เป็นงูเห่าซะห้า อะตกลงที่เป็นอยู่เนี่ยเป็นรังงูหรือเปล่า นี่ อ่าห้าเสียงที่ว่านี้ ของไทยสร้างไทย พลังประชารัฐหลุดมาเสียงเดียวเหนือความคาดหมายเหมือนกันทีแรกคิดว่าจะไหลมามากกว่านี้
มีหนึ่งคนนะคะของพลังประชารัฐก็คือสสกาญจนาค่ะ
อาขณะที่เหนือความคาดหมายเหมือนกันก็คือไทยก้าวหน้า
มาหนึ่งคนคือสสชัยยามพวานมั่นเพียรจิตหรือคุณปูอัดนั่นเอง
ปกติก็ไม่มีใครสนใจสักเท่าไหร่ปรากฏว่าเป็นปูอัดไง ทั้งนี้ มีสสรัฐบาลสามคนที่ไม่มาลงมติ
ก็คือคุณเฉลิมค่ะสสเพื่อไทยนะคะแล้วก็มีคุณสุพลจุลไสยสสชุมพรรวมไทยสร้างชาติแล้วก็คุณอนุรักษ์จุรีมาศสสร้อยเอ็ดของพรรคชาติไทยพัฒนา
ขณะที่พรรคฝ่ายค้านล่ะเป็นยังไง พรรคประชาชนเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสามขาดไปสองมาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเกือบเต็ม
ค่ะ
ที่ขาดไปสองเขาชี้แจงคนที่หนึ่ง
คุณวรรณวิภาไม้สนเป็นบัญชีรายชื่อนะคะลาป่วยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อืม
อีกท่านหนึ่งคือคุณสุรินคุณสิรินสงวนศิลป์สสกทมก็แจ้งลาป่วยเช่นเดียวกัน
พรรคพลังประชารัฐยี่สิบคนเนี่ยขาดไปคนเดียวที่ไปยกมือให้กับนายกไว้วางใจ
ก็คือคุณกาญจนาค่ะ
คนเดียว
ค่ะ
อีกสิบเก้าคนไม่ไว้วางใจก็ต้องถือว่าเป็นเอกภาพเหนือความคาดหมายนะใครจะไปบอกว่าอะไรเนี่ยเห็นไหมอาจารย์พพลเอกประวิตร มาพิปรายเอง ขณะที่ไทยสร้างไทยมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ลงมติไม่ไว้วางใจในฐานะฝ่ายค้าน
ก็คือคุณชัชวาลค่ะสสร้อยเอ็ดนะคะ
อีกห้าคน
กลายเป็นงูเห่าไปลงคะแนนไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
โอ้โห เมื่อวานนี้นักข่าวเจอปวดชัยยามพวาน เจ้าตัว ปฏิเสธข้อหาว่าเหมือนมาไว้วางใจนายกเป็นเพราะจะช่วยเหลือเรื่องคดีเกี่ยวกับกรณีอื้อฉาวที่เชียงใหม่หรือเปล่า ที่ไปเกิดเหตุกับนักท่องเที่ยวไต้หวันเนี่ยน้องไบรท์
คุณปูอัดบอกว่าที่ตัดสินใจด้วยเนื้องานของท่านนายกเลยค่ะคือคุณปูอัดอ้างอิงว่าตัวเองทำเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่แล้วดังนั้นต้องขอบคุณท่านนายกมีเครื่องมือทำให้คุณปูอัดเอาไปช่วยเหลือเหยื่อได้ก็หวังว่าจะเห็นรัฐบาลชุดนี้ช่วยเหลือเหยื่อคอลเซ็นเตอร์ที่ปอยเป็ดกลับมาอีก
อืม อืม คืออ้างอิงว่าไปช่วยเหลือเหยื่อที่คอลเซ็นเตอร์และได้เครื่องมือจากรัฐบาลต้องไว้วางใจทีเดียวเลยเหรอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการโหวตเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วก็ปรึกษากับทีมเองแล้วว่าวันนี้ผมจะโหวตให้กับทางท่านนายกรัฐมนตรีก็คือเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์คือต้องขอบคุณจริงๆไม่งั้นผมไม่สามารถพาเด็กของผมในพื้นที่ของผมนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งได้เลยเพราะฉะนั้นผมหวังว่าเครื่องมือชิ้นนี้ครับในการโหวตครั้งนี้ ในต่อไปเนี่ยผมจะได้เครื่องมือนี้มาใช้ต่อเพราะยังมี เด็กๆอีกหลายคนที่ผมทำอยู่วันนี้เด็กของผมคนนี้ได้กลับมาเตะฟุตบอลอีกครั้งแล้วเรื่องคดีไม่มีใครแทรกแซงได้ครับผมยืนยันคดีก็เป็นสิ่งที่ผมต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมแน่นอนครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่ต่อสู้ตรงนี้ผมยืนยันนะครับว่าเรื่องของกระบวนการยุติธรรมไม่มีใครแทรกแซงได้ครับอันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกันเลยและในส่วนการเมืองก็ยิ่งยิ่งไม่เกี่ยวกันอีกครับก็มีมีครับเป็นการตัดสินใจของผมส่วนตัวเองผมว่าบางอย่าง ในนามฝ่ายค้านก็จริงปัจจุบันนะฮะ ถ้ารัฐบาลทำดีผมคิดว่าบางอย่างมันก็ต้องชมกันบ้าง อ๋อ การเมืองยังไม่มีคุยเรื่องนี้เลยครับยังไม่คุยเรื่องวันนี้ต้องให้เกียรติพรรคที่ผมสังกัดอยู่เรื่องเรื่องอนาคตการเมืองยังยังไม่ได้มีการคุยว่าจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับวันนี้ยังอยู่ไทยก้าวหน้าอยู่ครับ
นี่ท่านผู้ชม ขณะที่พรรคต้นสังกัดเขาว่ายังไงเนี่ย
อืม
ล่าสุดเห็นว่า หัวหน้าพรรคก็ยังงงๆอยู่ใช่ไหม
หัวหน้าพรรคไทยก้าวหน้าคุณวัชรพงศ์บุษมงคลเขาบอกเพิ่งทราบเหมือนกันค่ะเรื่องนี้โอ้โหแล้วก็ได้รับการชี้แจงจากคุณปูอัดว่าเป็นเพราะว่ารัฐบาลเคยอำนวยความสะดวกให้คุณปูอัดตอนประสานช่วยเหลือเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ปอยเปตส่วนหนึ่งก็เลยมองว่าเป็นบุญคุณเลยโหวตไว้วางใจก็เป็นเหตุผลของคุณปูอัดชยามพวาน
แล้วจะมีปัญหากับมติพรรคไม่เป็นฝ่ายค้าน
บอกเรามีอยู่เสียงเดียวอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชนมันก็เป็นแนวทางที่เรายึดถือมาโดยตลอด
ก็คงจะไม่ถึงขั้นขับใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าขับนี่จะเป็นสสประวัติศาสตร์ถูกขับไปจากสองพรรคแต่ไม่ใช่ไหม เพราะเมื่อวานนี้นักข่าวถามถึงขนาดได้คุยกับพรรคกล้าทำแล้วหรือเปล่าถามปูอัดอ่ะ
อืมค่ะคือจริงๆถามท่านหัวหน้าพรรคก็แหละมันมีกระแสข่าวว่าคุณปูอัดไปคุยกับพรรคกล้าธรรม
อ่า
ท่านหัวหน้าพรรคบอกได้ยินมาบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรรู้แค่นี้
นี่ ถ้าเกิดโดนขับสองพรรคนี่โคตรประวัติศาสตร์เลยนะ อาขณะเดียวกัน ประเด็นนี้ไม่รู้อาจจะเป็นการแสดงความเห็นเป็นอิสระ แม้จะไม่ได้ฐานะฝ่ายค้านเพราะพรรคเขาเป็นพรรคฝ่ายค้าน
ค่ะ
แต่คนจับตาดูประเด็นนี้อยากได้จริงๆเหรอสมมติ รัฐบาลท่านนายกแพทองธารเนี่ย เอาเมื่อวานนี้ นักข่าวถามนายกรัฐมนตรีหลังการประชุมสภาเสร็จสิ้นและมติไว้วางใจ ข้อที่หนึ่งนายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่ปรับครม.แล้วบอกคุณพ่อแล้วด้วย เพราะก่อนหน้าคุณพ่อก็มักจะมีการไปพูดหนึ่งสองสาม แล้วลูกสาวก็บอกว่าเป็น เป็นอำนาจของนายกนะ เมื่อวานนี้ก็บอกแล้วนะว่าไม่ปรับครม.เพราะทำงานกันมาดีต่อเนื่องถูกไหม
อ่าเหตุผลการทำงานมันกำลังไหลลื่นดีอยู่ค่ะ
อ่าแล้วก็ได้เปิดใจช่วยกันในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาขอบคุณจริงๆ ขณะเดียวกัน คุณ แพทองธารท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกด้วยนะว่าไม่ได้ต้องการให้มีภาพงูเห่านะ
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ที่ไว้วางใจนะคะ
ต้องพึ่งเสียงงูเห่าด้วย
ไม่ไม่ไม่ได้พึ่งเลยนะคะ
ใจนายกไม่ต้องการให้มีภาพงูเห่า
ไม่ต้องการค่ะไม่ต้องการให้มีภาพนี้ค่ะแต่ว่าจริงก็ต้องขอบคุณทุกคะแนนเสียงอยู่ดียังไงก็พรรคร่วมรัฐบาลร่วมทำงานกันมาถ้าแค่คะแนนของพรรคร่วมก็พออยู่แล้วค่ะไม่ทราบไม่ทราบว่างูเห่าคือหมายความว่างูเห่าจากไหนใครคืองูเห่าแล้วทราบยังนะคะว่าเจ็ดเสียงนี้จากใครนะคะ
ไทยสร้างไทยพลังประชารัฐ
อ๋อ อ๋อค่ะ ไม่มีเพราะว่าไม่ได้คุยอะไรกันไว้ก่อนเลยอันนี้ด้วยความสัตย์จริงแบบที่สุดแล้วว่าไม่ไม่ได้คุยอะไรกันไว้ก่อนเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ทราบว่าต้องให้อะไรอะค่ะไม่มีค่ะไม่มีการต่อรองเกิดขึ้นทั้งนั้นเพราะว่าจริงๆอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะคะว่าจะปรับครม.เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วถ้าจะไปทางไหนยังไงก็ก็ก็ไม่ได้เป็นผลนะนะคะจริงก็ทำทำงานต่อไปเต็มที่ก็คุยกันอยู่แล้วที่นัดเจอกับพรรคร่วมอะไรเราก็คุยกันชัดเจนทุกเรื่องนะคะเพราะว่ามันเป็นสไตล์การทำงานของดิฉันอยู่แล้วว่าจริงถ้ามีอะไรก็บอกกับพรรคร่วมตรงๆว่าอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่แบบไหนที่เราต้องการและเราไม่ต้องการก็ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นนายก Gen Y ค่ะเขาก็พูดแบบนี้แหละค่ะ
อภิปรายแล้วจะมีปรับอะไรไหมฮะ
ยังไม่มีแพลนจะปรับครม.ค่ะ
ถ้าเขาไปวิ่งผ่านคุณทักษิณเรื่องการปรับครม.สองเก้าอี้รัฐมนตรี
ค่ะดิฉันจริงดิฉันรับฟังอยู่แล้วทุกเรื่องอะนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วได้ได้คุยกันอยู่แล้วนะอย่างเช่นวันที่จะอภิปราย รอบนี้เนี่ยมีการพูดกับ ท่านทักษิณอยู่แล้วนะคะว่าอ๋อยังไม่ได้จะปรับคอรมอท่านก็บอกอ๋อเหรอโอเคอย่างเงี้ยค่ะก็คงมันมีแค่นี้ก็เลยไม่ไม่ได้คิดจะปรับคอรมอตอนนี้
วิ่งผ่านทางคุณพ่อเราต้องฟังไหมคะถ้าเขาไปวิ่งหา
เราฟังเหตุผลอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจะปรับหรือไม่ปรับก็เดี๋ยวเราก็คิดอีกทีดูแล้วกัน
ใช้ช่องทางนั้นนะคะ
คิดว่าทุกคนถ้าอยากได้ อะไรนะคะก็คงอาจจะต้องมีการวิ่งทุกช่องทางซึ่ง ก็ทราบอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะแล้วก็ก็ดูกันเองว่าว่าวิ่งทางไหนแล้วเป็นผลละกันนะคะ
เหตุผลที่ยังไม่ปรับตอนนี้
ก็ยังยังรู้สึกว่าการทำงานกำลังโฟลว์ได้ดีนะคะแล้วก็คิดว่าเอ่ออย่างน้อยๆเนี่ยคือก็ต้องทุกคนก็ต้องมีเวลาในการปรับตัวแล้วก็ในการที่จะเอ่อเริ่มเริ่มทำงานให้มันให้มันคล่องมือกันต่อไปก็เหมือนดิฉันนี่แหละค่ะครม.ก็ครม.แรกเหมือนที่ดิฉันเข้ามานี่แหละก็ทำงานเท่าๆกันเพราะฉะนั้นก็ก็ดูกันไป
สรุปคือท่านนายกบอกนี่ไงสไตล์นายกเจนวายก็เหมือนดิฉันเนี่ยเพิ่งทำงานมาครม.ก็เช่นเดียวกันก็ยังมาร่วมกันได้ดี จริงๆนักข่าวถามที่ท่านตอบอ่ะ ในทำนองว่าเดี๋ยวจะมีบุคคลไปวิ่งคุณพ่อนะไปวิ่งหาพ่อนึกออกใช่ไหมอ่ะท่านนายกก็บอกก็คอยดูวิ่งทางไหนแล้วผลมันจะเป็นยังไงมีความมั่นใจ ว่าไม่ได้ปรับคณะรัฐมนตรี ขณะ